ก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาสอนการทำโลโก้แคนต่างๆนะ แล้วก็เข้าไปที่แอป Pixel Pixel Lab นะ ต่อมาแล้วก็มาที่ นี่รูปรูปสี่เหลี่ยมรูปนี้ อ่า เลือกให้มันเป็นวงกลมนะ ก็ขยายให้มันพอดีสำหรับที่เราจะทำรูปลงไปนะ หรือว่าตัวหนังสือลงไป อ่า พอเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาลบไอ้ตรงกลางตัวสีขาวนี่ออก อ่า เราก็เลื่อนดูมันมีหลายอย่างนะ อ่า ง่ายเราก็ เลื่อนลงมาให้สุดเลย แล้วก็กด ตกลง กดตกลงเสร็จแล้วก็มาปรับให้มันอยู่กึ่งกลาง อ่า มันจะได้จัดเรียงง่าย แล้วก็ มาติ๊กที่มุมด้านขวาบนนะ ติ๊กที่รูปกุญแจเพื่อไม่ให้มันภาพมันขยับไปไหน อ่า เมื่อเสร็จแล้วผมก็จะมาทำการ Copy อีกรูปหนึ่ง อ่า มันเป็นสองชั้น แล้วก็ ลดลง ย่อส่วนลง อ่า โอเค เลือกขนาดนะว่าเราจะเอาขนาดไหน ปรับดู พอปรับเสร็จแล้วเราก็ เลื่อน ให้มันอยู่ตรงกึ่งกลางนะ อ่า โอเค เราก็จะได้ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็มาล็อกไว้เพื่อไม่ให้ภาพขยับ แล้วผมก็จะมาทำอีก Copy อีก อ่า ผมจะมาทำเป็นวงรีนะ อันนี้ อันนี้จะมาทำเป็นวงรี เป็นเหมือนพระจันทร์เสี้ยวอ่ะ แล้วก็ปรับขนาดของมัน เมื่อเราพอใจแล้วเราก็ โอเค วางได้ตำแหน่ง เราก็ ติ๊กไว้ ไว้ไม่ให้มัน ขยับได้ อ่า ติ๊กที่รูปกุญแจ เมื่อเสร็จแล้วเข้าไปที่แท็กนะ กดตัวบวก ผมจะมาพิมพ์ชื่อที่เราจะใส่ลงไป อืม เข้าไปที่ดินสอแล้วก็ลบเลย เลือกภาษาที่เราจะต้องพิมพ์ พิมพ์เสร็จเว้นวรรคหน่อยนะ เพื่อที่จะไม่ให้มัน ปลายตัวครีมโดนลบ เสร็จแล้วเราก็เลือกฟอนต์นะที่เราจะต้องใช้ อ่า เมื่อเลือกเสร็จแล้วเราก็มาขยายให้มันใหญ่ให้มันพอดีกับที่เราต้องการนะ อืม โอเค เราก็เลือกไว้ตรงกลาง โอเค ใช้ได้แล้ว ต่อมา ก็เลือกปรับตัวหนังสือนิดนึง จะเอาตัวทึบหรือตัวเอียง อ่า ตัวเอียงก็ สวยๆมีมิติหน่อย อ่า แล้วก็ปรับให้มันกึ่งกลาง เมื่อเสร็จแล้วต่อไปนี้ก็เป็นการลงสีนะ อ่า ผมจะลงเป็นโทนสีฟ้านะ จะได้สว่างสว่าง อ่า โอเค ก็ประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็กด ติ๊กไว้ไม่ให้มันขยับไปไหน แล้วเราก็จะมาลงสีพวกวงกลม ทั้งสามอันนะ อ่า ผมจะลงเป็นโทนสีฟ้าอ่อนนะอันนี้ อ่า ประมาณนี้จะได้สบายตาหน่อย จะไม่เข้มเกินไป เสร็จแล้วเราก็ติ๊กไว้ไม่ให้มันขยับ พอเสร็จแล้วเราก็มาใส่สีวงกลม ไอตัวข้างในนะ อ่า ผมก็จะมาทำเป็นสีขาว สีขาวออกโทนดำนิดนึง อันนี้ก็เป็นสีขาวเหมือนกันนะ โอเค อ่ะ ผมก็มาเลือกไอ้ ตัวสี่เหลี่ยมนี้อีกทีนะ เพื่อที่จะมาตัดไอ้ขอบสีขาวระหว่าง ตัว O กับตัว P นะ เสร็จแล้ว เราก็มาเลือกเป็นสีดำจะได้มองง่ายๆ อ่า โอเค จะได้ตัดง่ายขึ้น เมื่อเสร็จแล้ว เลื่อน เลื่อนมันลงมานะ อ่า ให้มันอยู่ใต้ตัวหนังสือเพื่อที่มันตัดง่ายขึ้น เสร็จแล้วเราก็ขยาย ขยายให้พอดีกับ ที่เราจะตัด ปรับขนาดเราที่เราพอใจนะ อืม พอได้แล้ว รวม layer ผมจะรวม layer วงกลมกับสีดำนะ เข้าด้วยกัน ก็ติ๊กถูก ระหว่างไอ้ตัวสีดำกับวงกลมด้านใน อ่า สามตัวแล้วก็รวม รวมไปให้มันเป็น layer เดียวกัน พอเสร็จแล้วก็ไปไอ้ตัวที่มีรูปคนตรงนี้นะ อ่า ติ๊กเข้าไปแล้ว ตรงนี้ผมจะลบไอ้ตัวสีดำออก อ่า เห็นไหม มันก็จะเป็น เมื่อเสร็จแล้วเราก็เพิ่มตัวหนังสือเข้ามาหน่อยนะ อืม ให้มันดูไม่โล่งเกินไป ผมก็จะใส่เป็นคำว่า อี วี Sport นะ อ่า โอเค เสร็จแล้วขยายมันหน่อย เลื่อนลงมาไว้ เสร็จแล้วเราเลื่อนไปดูที่ ฟอนต์นะ ที่เรา ต้องการใส่ให้มันดูสวยขึ้น โอเค แล้วก็ก็เอาประมาณนี้ เมื่อเราได้มาแล้วเราก็จะไป ใส่ขอบกรอบตัวหนังสือหน่อยนะ เพื่อให้มัน มันเด่นขึ้นนะ อ่า ก็จะตัดเอาสีดำตัดนะ จะได้เห็นชัดขึ้น โอเค สวยละ เสร็จแล้ว ต่อไปเราก็ เพิ่มรูปที่เราเตรียมไว้ในแกลเลอรี่นะ นี่ผมก็จะเป็นรูปนก รูปนกพูดเหยี่ยวอะไรประมาณนั้น อ่า โอเค ก็ตัดเอาแค่รูปนกมา ผมก็จะล็อกไว้หมดทุกอย่างนะ เพื่อไม่ให้ภาพมันขยับ โอเค แล้วก็ ย่น ลงไปให้มันดู พอดีพอดี โอเค ประมาณนี้ ปรับให้มันอยู่ตรงกลางนะ จะได้สวยๆ เมื่อเสร็จแล้วเราก็ไปลงสีนะอ่าเลือกเลยสีที่เราชอบ ผมก็จะเอาเป็นโทนสีฟ้าหมดแล้วเอาแบบใสๆเลย โอเคประมาณนี้ เสร็จแล้วก็ล็อกไว้ ล็อกเสร็จ อ่าล็อกไว้ ใส่กรอบให้มันนิดนึง สีจะได้สว่างสว่าง ตัวนกจะได้สว่างสว่างขึ้นนะ นี่ก็เป็นการใส่กรอบตัวหนังสือนะ เอาสีขาวนะไปตัดให้มันเข้มๆขึ้น อ่าโอเค สีขาวตัดมันจะดูเข้มสว่างขึ้นอีก เสร็จแล้วเรามาเพิ่มภาพพื้นหลังที่เราเตรียมไว้ในแกลเลอรี่ อ่าของผมก็จะเป็น สีฟ้าอย่างนี้เลยนะเลือกเป็น ต่อมาผมก็จะมาใส่เป็น โทนข้างในนะ ไอ้ครึ่งวงกลมข้างในนี้ผมก็จะใส่เป็น ประมาณโทนสีขาว ขาวดำนะ อืม เอาก็ประมาณนี้ ลากลงมานิดนึง อ่า ก็ประมาณนี้ แจ๋ว เสร็จแล้วก็ตัด ตัดกรอบ ตัดกรอบให้มันดู เข้มๆ จะได้เด่นๆนะ อ่า ประมาณนี้ใส่สีฟ้าเข้มนะผม โอเค เสร็จแล้วก็ล็อกไว้ ล็อกไว้ ล็อกไว้ ล็อกไว้เพื่อไม่ให้ภาพมันขยับ โอเค ต่อมาเราก็จะมาใส่ ภาพพื้นหลังที่เราเตรียมไว้ในแกลเลอรี่ อ่า ผมเลือกเป็นวงกลมเสร็จ ย่อลงมานิดนึง อ่า โอเค แล้วก็ ตกลง ก็ เอาให้มันพอดีวงกลมครับผม อ่า วงกลมเสร็จประมาณนี้แล้วก็เลื่อน เลื่อนลงมาสุดเลย อ่า มันก็จะไปอยู่ด้านหลังแล้ว สวยแล้ว แจ๋วเลย โอเค ก็ประมาณนี้ ก็เสร็จแล้ว สำหรับใครที่มีเทคนิค เพิ่มเทคนิค เพิ่มจินตนาการเราเข้าไปอีกได้นะ เพราะผมก็มาสอนคร่าวๆประมาณนี้ อ่าเสร็จแล้วเราก็ลบพื้นสีเขียวออกนะ ไอตัวสีเขียวเนี่ย แล้วก็ไปกดตัวนี้เลยอ่ารูปตารางอ่าก็จะได้ ตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็กดไปที่แชร์เลือกที่ Hide Save ไปที่แกลเลอรี่ สำหรับคลิปนี้ก็จบ เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ